นิทานลูกส้ม เรื่อง นาคสาวกับเจ้าเมือง กาลครั้งหนึ่งเมื่อนานมาแล้ว มีเมืองบาดาลเมืองหนึ่ง อยู่ใต้ลำน้ำอันแสนกว้างใหญ่ เขามีลูกสาวชื่อว่า นาคีรี นางนาคีรีนั้น เธอเป็นหญิงที่สง่างามที่สุดในเมืองบาดาล และเธอนั้นก็ได้เป็นบุตรธิดาของเจ้าทศรถผู้ปกครองเมืองบาดาล นาคคีรีนั้นจะชอบแอบขึ้นมายังผิวน้ำใกล้ๆกับเมืองปาลี เมืองปาลีนั้นในขณะที่เธอกำลังขึ้นมาชมความงามของเมืองบนผิวน้ำ ในเมืองแห่งนี้ก็กำลังมีโอรสกำเนิดมาใหม่เป็นบุตรของเจ้าเมือง และเวลาก็ได้ผ่านไปถึงยี่สิบปีเต็มๆ โอรสน้อยก็ได้กลายเป็นชายหนุ่มผู้หล่อเหลา แล้วก็ได้ปกครองเมืองปาลีแห่งนี้ เจ้าเมืองหนุ่มนั้นมีชื่อว่าเจ้าโทสา เจ้าโทสานั้นก็ได้ขี่ม้าเพื่อดูรอบๆเมือง แล้วก็เยี่ยมชมชาวบ้านชาวเมืองของตนเอง ขณะที่เขากำลังขี่ม้าตรวจชมเมืองนั้น นาคคีรีก็ได้ขึ้นมาเล่นน้ำยังบนผิวน้ำ เธอมีผิวกายที่สว่าง งดงามเปล่งประกาย ใบหน้าของเธอนั้นที่ดูแล้วงดงามน่าจ้องมอง เลยทำให้เจ้าโทสานั้นมองเธอแอบดูอยู่ไกลๆ ระหว่างเจ้าโทสาดูเธอเล่นน้ำแล้วนั้น ม้าก็เกิดยกขาทั้งสองข้าง จนทำให้เจ้าโทสานั้นตกลงจากหลังม้า แล้วก็ทำให้นางนาคีรี เธอก็ตื่นตกใจ แล้วก็ได้ถามไปว่า ผู้ใดกัน บังอาจมาแอบดูข้าเล่นน้ำ แม่นางเอ๋ย ข้าไม่ได้ตั้งใจดอก เพียงแต่เห็นเจ้ามีลักษณะพิเศษมาก ผิวกายเจ้านั้นซึ่งดูเปล่งประกาย จนทำให้ข้านั้นอดจ้องมองมิได้ ข้าต้องขออภัยเจ้าจริงๆ ทั้งคู่ก็คุยกันตกลงกันว่าทั้งสองนั้นจะเป็นเพื่อนกัน เจ้าโทสาเองก็ไม่กล้าพูดความจริงว่าตนเป็นเจ้าเมือง ส่วนนางนาคีรีเองนั้นก็ไม่กล้าบอกว่าตนเป็นนาค เพราะกลัวว่ามนุษย์คนนี้จะกลัวเธอ ทั้งคู่ก็ต่างปิดบังความจริง ต่างไม่ให้ต่างฝ่ายรู้ และแล้วไม่นานต่อมาทั้งคู่ก็เริ่มสนิทสนมกันมากขึ้น จนทำให้เขานั้นต่างคนต่างมีใจให้กัน จากความสัมพันธ์เป็นเพื่อนก็เริ่มเปลี่ยนเป็นความรัก ทั้งคู่ก็ได้มาพลอดรักกันอยู่ที่ลำน้ำแห่งนี้เสมอ วันนี้นาคีรีนั้นยังเมืองบาดาลของเธอ เขาก็ได้ไปถือศีล และเจ้าพ่อเจ้าแม่เธอนั้น เขาก็ไปด้วย เธอก็ได้ใช้โอกาสนี้ขึ้นมาหาเจ้าโทสา เที่ยวไปมาหาสู่กัน จนทำให้เจ้าพ่อเจ้าแม่เริ่มจับได้ ว่าบุตรธิดาของตนเองนั้น ขึ้นมาพลอดรักกันกับมนุษย์ยังบนผิวน้ำที่ลำธารแห่งนี้ เจ้าพ่อเจ้าแม่ก็เข้าใจในความรักของลูก ไม่ได้โกรธลูกเลยแม้แต่น้อย แต่ก็ได้เพียงเตือนลูกว่า ระหว่างนาคกับมนุษย์นั้นคงเป็นไปกันไม่ได้ เขาก็ได้ถามลูกสาวตนเองว่า เจ้าโทสานั้นรู้หรือเปล่าว่าตนเองคือพญานาค แม่นางนาคีรีก็ได้บอกผู้เป็นมารดาว่า เขาไม่รู้ ตนเองไม่ได้บอกว่าเขาคือนาค เจ้าแม่ก็ยิ่งบอกให้ระวัง แล้วก็ให้ทำใจไว้ เพราะหากเขารู้เมื่อใด บุตรธิดาของตนเองนั้น อาจจะต้องทุกข์ใจได้ จนมาวันหนึ่ง เจ้าโทสานั้นก็ได้สำรวจรอบเมือง นางนาคีรีก็ได้แอบดูข้างๆ แต่ก็ได้มีทหารมากมายคอยปรนนิบัติรับใช้เจ้าโทสา แล้วก็ได้พูดว่าเจ้าเมือง และแล้วความลับของเจ้าโทสาที่ปิดบังกับนาคีรีไว้นั้น ก็ได้ถูกเปิดเผยว่าแท้จริงแล้วตนเองเป็นถึงเจ้าเมืองผู้ยิ่งใหญ่ นาคีรีเองก็รีบกลายร่างเป็นนาคลงไปยังเมืองบาดาลของตนเอง แล้วก็ไม่ขึ้นมายังเมืองมนุษย์อีกหลายวัน จนทำให้เจ้าโทสานั้นเป็นห่วงรู้สึกกังวลใจ แล้วก็ได้เฝ้ารอเธอที่ลำธารแห่งนี้ทุกวัน เจ้าโทสานั้นก็อดใจรอไม่ไหว เขาก็ได้ยืนตะโกนเรียกเธอลงน้ำไปว่า นาคีรีเอ๋ย พี่รู้นะว่าเจ้าอยู่เบื้องล่าง โปรดขึ้นมาหาพี่เถิด พี่ทำอะไรให้เจ้าโกรธเคืองอันใด พูดมาได้เลย พูดให้พี่กระจ่างใจ ต่อมาลำน้ำก็เกิดเคลื่อนไหวเป็นน้ำหมุน วนไปวนมาที่ลำธารแห่งนั้น และแล้วนางนาคีรีก็ได้โผล่ขึ้นมาจากเมืองมาดาล มายังเมืองมนุษย์ หาเจ้าโทสา ครึ่งบนของเธอนั้นก็เป็นหญิงที่งดงาม ส่วนครึ่งล่างนั้นเป็นพญานาค รอบนี้เธอตั้งใจว่าจะพูดความจริงทั้งหมดให้กับเจ้าโทสาได้รับรู้ และแล้วเมื่อเธอโผล่ขึ้นมาจากน้ำ เธอก็ได้ยิ้มอย่างดีใจ แล้วก็ถามเขาไปว่า เจ้าพี่โทสา เจ้าพี่ไม่แปลกใจหรือเจ้าคะ ที่เห็นข้าเป็นแบบนี้ ไม่แปลกใจดอกนาคีรี พี่รู้ตั้งแต่แรกแล้ว ตั้งแต่แอบเฝ้าดูเจ้าเล่นน้ำ ก็รู้ว่าเจ้าเองนั้นก็คือนาคที่อยู่ยังเมืองบาดาลผู้ยิ่งใหญ่ แต่พี่นั้นตกหลุมรักเจ้าตั้งแต่แรกเห็น ไม่ได้กลัวหรือไม่ได้คิดว่าเจ้าเป็นอื่นเลย จริงหรือจ๊ะพี่ ข้าคิดว่าท่าน ถ้ารู้ความจริงแล้วจะหมดรักข้าซะแล้ว เจ้าโปรดขึ้นมาหาพี่เถอะนะ พี่ต้องขออภัยเจ้าที่ต้องทำให้เจ้าเป็นกังวลไป แล้วไม่ได้บอกให้เจ้ารู้ตั้งแต่แรกว่าพี่นั้นเป็นเจ้าแห่งเมืองนี้ และรู้ความจริงมาตลอดว่าเจ้านั้นคือพญานาค ตัวข้าต่างหากที่ต้องขออภัยเจ้าพี่ ที่ไม่ได้พูดความจริงตั้งแต่แรก ข้าต้องขออภัยด้วย และแล้ว นาคคีรีก็ได้เข้าไปหาเจ้าโทสา ทั้งคู่ก็สวมกอดกัน แต่แล้วก็เกิดเรื่องขึ้น พ่อของเจ้าโทสานั้นเป็นมนุษย์ที่เคยมีข้อพิพาทกับนาคมาก่อน เลยทำให้ท่านนั้นได้มาเห็นภาพที่บุตรชายตนพลอดรักกับนาคสาว ทำให้พระบิดาของเจ้าโทสากริ้วอย่างมาก เลยสั่งให้ทหารจับตัวนาคคีรี ด้วยความที่นาคคีรีนั้น เมื่อเธอขึ้นมาเหยียบยังเมืองมนุษย์แล้ว ผิวกายและตัวของเธอนั้น ก็ไม่มีเรี่ยวแรงเหมือนที่อยู่ในน้ำ เธอก็กลายเป็นหญิงสาวเหมือนคนปกติทั่วไป แล้วเธอก็ถูกทหารของพระบิดาเจ้าโทสาจับตัวไปขังไว้ แล้วก็ได้จับมัดใกล้ๆลำน้ำแห่งนี้ แล้วก็ตะโกนเรียกดังๆไปว่า เจ้านาค บุตรธิดาเจ้าได้อยู่ในกำมือข้า ข้านั้นจะใช้กริชนี้ทิ่มเข้าไปยังกลางใจของลูกเจ้า หากเจ้าไม่ออกมา ข้าจะทิ่มแทงเข้าไปณบัดเดี๋ยวนี้ และแล้วเจ้าพ่อของแม่นาคคีรีนั้นก็ได้ขึ้นมายังเมืองมนุษย์ด้วยความเห็นบุตรธิดาของตนนั้นถูกจับมัดไว้ ตนเองจึงสงสารจับใจ เกิดการสู้รบกับเจ้าพ่อของเจ้าโทสา จนทำให้เจ้าพ่อเจ้าโทสานั้นได้ใช้กริชทิ่มเข้าไปที่กลางใจของแม่นาคคีรี เจ้าโทสาเห็นก็ได้ร่ำไห้เสียใจ ผู้เป็นบิดาตนเองนั้นได้ทำร้ายคนรักของตนต่อหน้าต่อตา แล้วก็ได้แก้แค้นต่อตระกูลพญานาคได้สาแก่ใจตนเอง ท่านพ่อขอรับ แม่นาคคีรี เธอทำอะไรให้ท่านพ่อครับ ถึงได้ทำกับเธอเช่นนี้ เราทั้งคู่ต่างใช้ความจริงใจรักกัน ไม่ได้คิดเป็นอื่นเลย เธอไม่เคยทำร้ายใคร แล้วทำไมท่านพ่อนั้นถึงทำเธอได้ลงคอ ท่านพ่อของเจ้าโทสานั้น เขาไม่เคยเชื่อคำใคร เพราะเขาคิดว่าตนนั้นเป็นถึงเจ้าเมือง ต่อให้ยกบัลลังก์ให้บุตรชายแล้ว แต่ตนก็ยังปกครองเมืองอยู่เช่นเดิม และก็ยังมีความแค้นกับผู้เป็นบิดาของนางนาคีรีอีกด้วย เพราะในสมัยหนุ่มสาว พ่อของนาคีรีนั้นกับคนรักของบิดาของเจ้าโทสา ก็ได้พอดรักกัน เช่นดังบุตรชายและนางนาคีรี เลยยิ่งทำให้ตนรู้สึกโกรธแค้นอย่างมาก แต่ก็ได้ทำผิดพลาดอย่างมหันต์ ครั้งนี้ผู้เป็นบิดาของเจ้าโทสานั้น ได้ทำลายชีวิตของนางนาคีรี จนทำให้บุตรชายของตนเองนั้น ช้ำรักยิ่งหนัก เกิดสติเฟื่อง เห็นคนรักสิ้นลมต่อหน้าต่อตา เขาก็ได้กลายเป็นชายที่สติไม่ดี จนทำให้ชาวเมืองนั้น ไม่เคารพนับถือ แล้วก็ยังดูหมิ่นวงตระกูลของเจ้าโทสา เมืองแห่งนี้ก็ได้ทำให้ประชากรนั้นหันมาจับดาบ จี้ปล้นกันโดยไม่เกรงกลัวและไม่เคารพต่อเจ้าเมืองเลย และแล้วเมืองแห่งนี้ก็ได้เป็นเมืองที่แตกฉานและไม่มีใครเคารพเจ้าเมืองอีกต่อไป ส่วนอย่างเมืองบาดาลนั้น ตระกูลนาคก็ได้อยู่กันโดยที่ไม่ขึ้นมายังเมืองมนุษย์ เพราะเขาเชื่อกันว่ามนุษย์ช่างมีจิตใจที่โหดร้าย เห็นแก่ตัว ทำร้ายแม้กระทั่งคนที่ตนเองไม่รู้จัก ต่อมาไม่นาน หลังจากที่เจ้าบิดาของเจ้านาคคีรี ได้นำร่างของบุตรธิดาตนเองนั้นกลับไปยังเมืองบาดาล แล้วก็ได้ชุบชีวิตเธอขึ้นมา จนทำให้เธอนั้นได้กลับมายังเมืองมนุษย์อีกครั้ง แต่นางนาคีรีเมื่อขึ้นมาเหนือน้ำยังเมืองมนุษย์ ที่ตนเองนั้นได้เคยพอดรักกับเจ้าโทสา ก็ได้พบว่าเจ้าโทสานั้นนั่งรอเธออยู่ที่เดิม แต่ก็กลายเป็นคนสติเฟื่อง สติไม่ดี แล้วก็ไม่มีใครมาคอยดูแลปรนนิบัติเหมือนที่เคยผ่านมาเลย เธอนั้นก็สงสารจับใจที่คนรักกลายเป็นคนบ้า และต่อมานางนาคีรีนั้น ก็ได้เข้าไปหาเจ้าโทสา เจ้าพี่คะ เจ้าพี่เป็นอย่างไรบ้างหรือคะ ข้านั้นเป็นห่วงเจ้าพี่ยิ่งนัก ทำไมเจ้าพี่ถึงเป็นเช่นนี้ได้ เขาก็ได้แต่มองเธอแล้วก็ยิ้ม ไม่พูดไม่จา เมื่อน้ำตาของนางนาคีรีนั้นได้ไหลหยดมาใส่ใบหน้าของเจ้าโทสา จนทำให้เขานั้นได้เงยหน้าขึ้นมามองใบหน้าที่สวยงามของเธอ และสีหน้าของเขานั้นก็ได้เปลี่ยนไป หลังที่ได้โดนหยดน้ำตาของเธอไปแล้ว แล้วก็ได้คุยกับเธอว่า กลับมาหาพี่แล้วเหรอ พี่เฝ้ารอเจ้า พี่นั้นรู้สึกผิดยิ่งนัก เหตุการณ์วันนั้นที่เจ้าพ่อของพี่ได้ทำกับเจ้า มันช่างโหดร้ายเกินมนุษย์มนา พี่รักเจ้านะ นาคีรี และแล้วทั้งคู่ก็ได้พอดรักกันอย่างอบอุ่น และเจ้าโทสานั้นก็ได้ตัดสินใจขอให้นาคคีรีนั้นพาตนเองลงไปอยู่ยังเมืองบาดาลที่บ้านของเธอ และทั้งคู่ก็ไม่ได้กลับขึ้นมายังเมืองมนุษย์อีกเลย จบแล้วนะคะ ขอฝากนิทานลูกส้ม กดไลค์ กดแชร์ คอมเมนต์ เพื่อเป็นกำลังใจให้เราได้ทำนิทานดีๆต่อๆไปด้วยนะคะ ขอขอบคุณค่ะ